ผมดูภารกิจของ หน่วยงานปปง.นะครับ แล้วก็ผลงานที่ทำเนี่ยก็ เรียนได้เลยครับว่าภูมิใจครับ กับการปฏิบัติงานหัวใจหลักก็คือการ ปราบปรามการฟอกเงินนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การยึดอายัดเงินได้นี่ผมคิดว่า เลี้ยงหน่วยงานสบายๆเลยครับ แล้วก็คุ้มค่าในการที่จะลงทุน เพราะเราติดตามได้จากพวกที่กระทำผิดกฎหมาย ตามมูลฐานว่าด้วยความผิดฐานฟอกเงิน ได้เยอะมากครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมก็เมื่อเราไล่ดูนะครับว่ามูลฐานความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนี่ เราได้เพิ่มเติมมาเรื่อยๆครับวันนี้มูลฐานความผิดเกี่ยวกับกฎหมายการฟอกเงินเราไป 28 ฐานมูลฐานความผิดแล้ว แต่มูลฐานความผิดเริ่มต้นที่พุ่งไปหนักก็คือ ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ผมก็หารือผ่านท่านไปนิดนะครับ ผมอยากทราบว่า ป้องกันปราบปรามการฟอกเงินนี่เป็นหน่วยงานเดียวหรือเปล่าครับ ที่จะตามยึดอายัดทรัพย์ เงินที่เกี่ยวกับยาเสพติด เงินที่ได้จากการประพฤติกฎหมายยาเสพติด เพราะ ผมมีเรื่องหนึ่งที่ผมตามอยู่ครับ ก็คือเรื่องการ จับยาไอซ์ วันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2566 ก่อนวันเลือกตั้งวันเดียวครับ เจ้าหน้าที่ปปส.ไปบุกจับยาไอซ์ ได้ที่อำเภอท่าศาลานครศรีธรรมราชครับ ได้มาทั้งหมด 1,200 กว่ากิโลครับ อยู่ในเรือครับ เดี๋ยวเรือผมคิดว่าท่านจะรู้ดีว่าผมว่าเป็นเรือสัญชาติใครใครเจ้าของแต่จนถึงวันนี้ผมและประชาชนไม่รู้ครับว่าเรือที่ยึดไปได้ พร้อมกับยาไอซ์ 1,200 กิโลนั้น เรือนั้นเป็นเรือของใคร เดี๋ยวนี้ที่ฝากไว้มันหายไปไหนขายไปแล้วหรือยังหรือเจ้าของเก่าก็มากลับไป ประเด็นที่สองครับผมเคยเรียนถามในสภานี้ ผ่านรองเลขาธิการปปส.ไป ที่ผมจะเรียนถามผ่านท่านไปก็คือ เขาตอบมาว่า เขาขยายผลแล้ว ติดตามได้กระบวนการในการผ่านเงิน และยึดเงินมาได้แล้ว ประมาณ100 กว่าล้าน ผ่านคน5 คน ให้รายชื่อผมมาทั้งหมด5 คน ขออนุญาตที่ไม่เอ่ยนามตรงนี้ท่านประธานสภาก็ได้รับไปแล้วผมก็ได้รับครับ แต่ไม่ได้ตอบผมครับว่า ไอ้ที่จับผู้ต้องหาคาคือที่เกิดเหตุ9 คนน่ะ ดำเนินคดีที่ไหน ไอ้5 คนที่ไปจับฟอกเงินมาได้คดีอยู่ที่ไหน ผมจะได้ติดตามต่อครับ เพราะผมเป็นผู้แทนประชาชนเป็นหูเป็นตาให้กับประชาชน ผมควรจะรู้เพื่อบอกข่าวประชาชนว่าไอ้คนอย่างนี้ มันค้ายา ไอ้คนอย่างนี้เป็นคนใช้ไม่ได้ในบ้านเมืองพวกผมต้องกล้าพูดครับ ผมเลยขออนุญาตเรียนถามท่านไปเลยนะครับ ตัวแทนที่มาชี้แจงว่า ช่วยไปดูให้ผมหน่อยครับ ว่าที่ปปส.บอกว่าไปจับเงินที่ฟอกมาได้100 กว่าล้านนั้นเขามาฝากไว้ที่ท่านหรือเปล่า ได้จากใครเรื่องที่สองครับ ผมขออนุญาตสนทนาด้วยว่าในภารกิจใน28ภารกิจนะครับ ตาม มูลฐานความผิด ว่าด้วยกฎหมายการฟอกเงินป้องกันการฟอกเงินนะครับปราบปรามการฟอกเงิน28มูลฐานความผิด ท่านรู้สึกว่าใน28นี้ มูลฐานใดที่เราไม่ได้ทำไม่ได้ใช้เลย ท่านลองบอกกับพวกผมในสภาดูอันไหนที่ไม่ได้ใช้แล้วแล้วก็ไม่รู้จะใช้ยังไง ท่านก็บอกพวกผมมาพวกผมก็จะได้หาทางออกกฎหมายคืนกลับไปเสีย เพราะผมดูมูลฐานความผิดมันเยอะมากครับ28ฐาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เพื่อนผมเมื่อสักครู่พูดไปเรื่องมูลฐานเรื่องสอบการเลือกตั้งสวด้วยพวกนี้ ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ และที่สำคัญครับมูลฐานความผิด การฟอกเงินไปรวมถึงการ กระทำเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนหรือผู้อื่น ซึ่งหมายถึงการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วย ผมก็ขออนุญาตเรียนถามท่านครับว่าท่านพอจะทำหน้าที่นี้ได้ไหมครับ ช่วยติดตามการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรม อันไหนไม่สุจริตเที่ยงธรรมอันไหนที่ไปเกี่ยวกับการเลือกตั้งจูงใจผู้อื่นสมัครลงคะแนนให้ตัวเองในการเลือกตั้งก็ใช้เงินทั้งนั้นนะครับใช้กฎหมายปปง.เข้าไปจัดการได้ไหมครับถ้าท่านทำได้ ผมก็คิดว่า หารือกับเพื่อนสมาชิกเหมือนกัน ผมก็อยากเอาอำนาจ กกต.บางส่วน มามอบให้คนที่ทำได้จริงๆเพราะให้กับกกต.ไว้เกือบ30 ปีแล้วครับการเลือกตั้งมีแต่สุจริตยิ่งขึ้นซื้อเสียงหนักยิ่งขึ้นเรื่องสุดท้ายครับ ที่จะต้องฝากท่านไปก็คือ ผมมีน้องๆที่อยู่ในปปส.อยู่ในปปง.นะครับ อยู่ตำรวจอยู่ DSI นี่เขาพูดให้ผมฟังครับว่า กระบวนการค้ายาเสพติด มันจะฟอกเงินเป็นระยะระยะระยะ จนระยะสุดท้ายครับก็คือซื้อที่ดินครับ แล้วก็ติดชื่อพ่อชื่อแม่ทั้งนั้น ก็เพื่อหลีกคันหนีทันกันไปแต่บ้านผมครับคนที่หายไปจากบ้าน5 ปี 10 ปี ลงมาที่ที่ดินคนละ10-20 ล้านเป็นเรื่องเล็กไป คราวนี้พวกผมสงสัย คณะนั้นผมคิดว่าหน่วยงานที่ควรสงสัยด้วยคือของท่านแหละครับ ช่วยกันสงสัยกับผมแล้วฝากข้อสงสัยนี้ไปด้วย เพื่อมันจะเป็นประโยชน์ในฐานะที่ผมก็คือประชาชนสะท้อนแทนท่านไปครับฝากท่านไป เพราะยังไงผมก็มีหน้าที่ต้องรับทราบรายงานของท่าน แต่ท่านมารายงานปีละครั้ง ผมก็จะพยายามหา เรื่องราวที่ชาวบ้านฝากมาฝากท่านประธานผ่านไปยัง คณะผู้มาชี้แจงด้วยครับกราบขอบพระคุณครับท่านครับ